เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอในการสรุปภาพรวมตู้กาชานะครับครั้งนี้จะเป็นตู้กาชาสงครามเลือดพันปีนะเป็นตู้ rerun ของบัสบีแล้วก็โรเบิร์ตนะครับจะเป็นการ rerun ครั้งแรกของสองคนนี้เลยนะครับโดยการวางจำหน่ายของตู้นี้เนี่ยก็คือวันนี้วันที่เก้ามีนาบ่ายสองโมงเป็นต้นไปนะอยู่จนถึงวันที่สิบแปดมีนาก่อนบ่ายสองโมงถ้า อ้างอิงจากระยะเวลาตามนี้เนี่ยเพื่อนๆจะได้เห็นการประกาศตู้กาชากลางเดือนก่อนนะครับเพราะว่าตู้กาชากลางเดือนเนี่ยน่าจะจำหน่ายวันที่สิบแปดไม่ก็วันที่สิบเก้านะครับก็จะมีประกาศมาก่อนอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นใครที่ไม่มั่นใจรอดูประกาศก่อนก็ได้เช่นกันนะครับในส่วนของเรื่อง rate ตู้กาชานะครับก็ rate ปกติของตู้ rerun นะโอกาสการได้ห้าดาวเนี่ยอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับในการได้ห้าดาวก็ rate มาตรฐานเลยหลุด rate หนึ่งจุดห้า ไฮไลท์ สี่จุดห้า มีการันตีทุกๆ step ที่ห้าจนถึง ยี่สิบห้า เลยนะครับในส่วนของภาพรวมตัวละครในตู้มีเพียงแค่เก้าคนเท่านั้นอันนี้โอเคนะไม่ได้แบบมีสิบสองตัวละครแล้วก็ภาพรวมตัวละครในตู้นี้เนี่ยผมมองว่าดูดีเลยมันยังคงสามารถใช้งานได้เลยในหลายๆตัวละครนะครับเป็นตัวละครที่ไม่ได้เก่าเกินไปนะครับสงครามเลือดพันปีพวกนี้ยังไม่ได้เกิดใหม่นะเพราะว่ามันไม่ได้เก่าขนาดนั้นนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภาพรวมทั้งเก้าคนเลยดีกว่านะครับเริ่มที่คนแรกนะครับกับยามาโมโตะเกนริวไซนะครับตัวนี้ gameplay ดูดีมากๆนะครับเรียกได้ว่า gameplay นี่ perfect เลยก็ว่าได้นะผมชอบ gameplay ของเขามากๆเลยความลงความแรงถือว่าพอมีความแรงอยู่ในณปัจจุบันนะครับอาจจะ ไม่ได้แรงมากถ้าเกิดเทียบกับตัวละครยุคใหม่เลยนะตัวละครยุคใหม่ที่มันเก่งๆโกงๆเนี่ยภาพรวมมันแรงกว่านี้เยอะนะครับแต่ว่าปู่เนี่ยก็ไม่ใช่ว่ากระจอกงอกง่อยจนเล่นไม่ได้นะครับก็ยังสามารถเอาไปเล่นได้อยู่นะไอ้พวกคอนเทนต์ยากๆเป็นตัวละครทดแทนพอได้แต่ไม่ได้เป็นทางเลือกแรกแล้วนะครับก็ยังคงพอไหวระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้แบกเยอะเหมือนสมัยก่อนแล้วแต่ก็พอเอาไปเป็นตัวทดแทนได้นะแล้วก็คนต่อมากับไอเซนนะครับไอเซนเนี่ยก็เป็นตัวละครที่เก่งยังไงก็เก่งอย่างนั้นนะครับมันออกแบบมาแบบนี้แค่ตัวเดียวในเกมเท่านั้นนะครับที่มีเปิดเกตกับ Boost เอ ดี เค เนี่ยตัวอื่นๆยังไม่มีเลยนะครับเพราะว่าพอมันมาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันโกงมากๆ damage มันพุ่งกระฉูดเลยนะครับพอไอเซนมันติด เอ ดี เค แล้วมันได้เปิดเกตเนี่ยโอ้โห damage ทะลุไปไกลมากๆผมบอกเลยนะครับณปัจจุบันตีกิวยังเอาไปเล่นได้ตีกิวอารันคาระยะไกลตัวของไอเซนเนี่ยเปิดเกตได้ boost เอ ดี เค ผมบอกเลยว่าบอสนี่แทบสลายนะ damage มันโหดมากๆแล้วก็ถัดมากับอิชิดะอุริวนะครับอิชิดะเป็นตัวละครช่วยฟาร์มนะฟาร์มทุกอย่างเลยหยาดน้ำหอมเล็กหอมใหญ่นะฟาร์มสามอย่างแต่ ไม่ได้เป็นตัวละครที่ drop เยอะเหมือนตัวละครสมัยใหม่ ตัวละครสมัยใหม่มันจะมีเพิ่มในเรื่องของน้ำหอมใหญ่บ้างน้ำหอมเล็กบ้างนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็น drop แบบมาตรฐาน สาม อย่างนะครับ ก็ยังใช้งานได้ในณปัจจุบันนะผมก็ใช้อยู่ในการเคลียร์ดันน้ำหอมใหญ่นะตัวนี้เล่นกับดันน้ำหอมใหญ่ง่ายมากๆด้วยเพราะว่ามีการทะลุเกาะแข็งนะครับแล้วก็ถัดมากับยามาโตะเกนริวไซอีกร่างหนึ่งนะ อันนี้เป็นร่างสีส้มนะครับ เป็นร่างย้อนอดีต ตัวนี้เนี่ยออกแบบมาใช้ใน พี วี พี แต่ด้วยณปัจจุบันนะครับ ตัวละคร killer หัวหน้าหน่วยใน พี วี พี มันเยอะมากๆนะ และแน่นอนว่ามันเป็นระดับ meta แทบทั้งนั้นเลยนะ ปูเนี่ยมันจะลำบากนะครับ เพราะว่าเจอ killer แพ้ทางนะ แพ้ทางพวกแบบ killer หัวหน้าหน่วยนะครับ ตัวนี้ถ้าคุณอยู่ พี วี พี ลีกไม่สูงผมว่าพอได้ แต่ถ้าเกิดเป็นลีกสูงอย่างต่ำต้องห้าทับห้านะครับ ต่อให้ห้าทับห้าผมก็ไม่ได้แนะนำอะไรมาก เพราะว่าปูเนี่ย การชนะทางมันไม่ได้เยอะ แต่ว่าการแพ้ทางเนี่ยมันเยอะกว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังด้วยนะ ใครที่มีไอเดียอยากจะหาปู่มาเล่นใน พี วี พี ณ ปัจจุบันถ้าลีกสูงไม่แนะนำนะครับ แล้วก็ต่อมากับ e เบิร์น อีวานนะครับ ไอ้เจ้านี้เนี่ยจะเป็นตัวละครช่วยฟาร์มน้ำหอมเล็กนะ ข้อดีเลยคือเป็นลิงก์นะครับ คุณสามารถเอาไปใส่ให้เป็นลิงก์ตัวละครได้ ภาพรวมการเล่นไม่ได้ดูดีมาก แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ พอเล่นได้ damage ไม่ได้สูงแต่ก็พอมีนะครับ มันไม่ได้ต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะครับ แต่ว่าความสามารถหลักๆเลยตามที่บอกคือเป็นตัวละครช่วยฟาร์มแบบเป็นลิงก์ไม่ต้องเหนื่อยเอาไปเล่นเองนะ ใส่เป็นลิงก์ไปก็ได้นะครับ แล้วก็ถัดมากับเสด็จแม่เซนจูมารุนะครับ เซนจูมารุเวอร์ชันนี้อารมณ์เหมือนอิชิดะครับ ฟาร์มทุกอย่างเหมือนกัน หยาดน้ำหอมเล็กหอมใหญ่นะ แล้วก็ข้อดีคือ gameplay ดูดีกว่าอิชิดะ ability รองรับในการเล่นเยอะกว่านะครับ ความลงความแรงมีนะ ภาพรวมเป็นตัวละครที่เก่งอีกหนึ่งตัวละครนะ ผมมองว่า damage อาจจะไม่ได้จัดจ้านมากแต่มีความแรงนะครับ แล้วก็ช่วยฟาร์มได้ดี ไอ้พวกดันฟงดันฟาร์มเนี่ยเอามาม้าไปลงได้เลยไม่ต้องกลัวนะ ดันน้ำหอมใหญ่ตีทะลุหายไปเลยไอ้พวกเกาะคงเกาะแข็งไม่สนใจนะครับ เป็นตัวละครฟาร์มอีกตัวหนึ่งที่เก่งนะครับ แล้วก็สุดท้ายกับตัวละครร่วมตู้นะที่ยูฮาบักนะยูฮาบักร่างนี้เก่งครับ เป็นตัวละครที่เอาไว้เคลียร์ content ยากๆได้ ไม่ว่าจะเป็นตีกิว Limit Breaker quest ยูฮาบักร่างนี้ตอบโจทย์นะครับ สามารถเอาไปใช้เป็นตัวหลักได้เลยนะ แต่ว่าแน่นอนณปัจจุบันมันมีตัวละครที่เก่งกว่ามาอยู่แล้วนะ ในเรื่องของการเคลียร์ content ตีกิว Limit Breaker quest เนี่ยเขามีอยู่แล้ว แต่ว่าข้อดีของยูฮาบัตคือ เขาไป killer ได้ทั้งสองเผ่าทั้งไร้สังกัดแล้วก็ Hollow นะครับได้ทีสองเผ่าเลยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆขาดถึงสองเผ่าเนี่ยได้ยูฮาบัตมาก็เอาไปใช้ทดแทนก่อนได้นะ เอาไปใช้ณปัจจุบันก่อนก็ได้ ณปัจจุบันก็ยังคงเก่งพอที่จะพาผ่านดันนั้นๆได้นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวละครหลักกันบ้างนะครับ เริ่มที่คนแรกเลยกับโรเบิร์ตนะ โรเบิร์ตเนี่ยออกแบบเอาไว้ตีกิวเป็นหลักนะครับ ตัวนี้จะโดดเด่นในการตีกิวอารันคาระยะไกลนะครับ ซึ่ง ability ตีกิวมีครบครับ มี ability ในการ support ทีมด้วยนะ ได้จากในการ กำจัดศัตรูนะครับถ้าเกิดศัตรูเนี่ยถูกกำจัดตามที่กำหนดนะครับจะได้ในเรื่องของความแรง skill ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันสามารถเอาไป sup ทีมได้นะครับมี super boost ติดมาให้ด้วยนะครับภาพรวมการเล่นดูดีผมบอกเลยว่าในบรรดาตัวละครตีไกล ทุกตัวละครนะครับที่เป็นสายโจมตีปกติเนี่ยผมเข้ามือกับโรเบิร์ตสุดแล้ว นะคือมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวผมรู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันตีเร็วกว่าตัวละครอื่นๆต่อให้เป็นแอนิเมชันที่มันคล้ายๆกันที่เป็นยิง beam ไปข้างหน้าอะไรพวกเนี้ยแต่ผมกลับรู้สึกว่าโรเบิร์ตมันเร็วกว่าคนอื่นมัน smooth กว่าคนอื่นนะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับผมเลยชื่นชอบมากในการเล่นเจ้าโรเบิร์ตนะผมว่าตัวเนี้ยเก่งเลยนะครับคอนเทนต์รีวิวเนี่ยผมลองเอาโรเบิร์ตไปเล่นโดยที่แบบไม่ใช้สาย skill ด้วยเพราะว่ามันเล่นง่ายมากจริงๆมันยิงปุ้มปั๊มปุ้มปั๊มปั๊มเลยเวลาแบบไปตีกิวอะปกติเวลาตีกิวเนี่ย เวลาผมจะรีวิวพวกสายโจมตีปกติเนี่ยผมต้องใช้ตัวหลักเป็นสาย skill คอยเคลียร์ monster ให้แล้วก็เอาพวกตัวตีเนี่ยไปไล่ตีบอสแต่ไอโรเบิร์ตเนี่ยมันเล่นง่ายจนแบบ มันง่ายมากนะครับผมเลยแนะนำมากๆสำหรับโรเบิร์ตนะใครที่ติดปัญหาเรื่องตีกิวอารันคาเสียได้อย่างนึงผมอยากให้ตัวนี้เนี่ยมันมี gauge effect ก็ได้แบบสุดๆไปเล่นแบบคอนเทนต์อื่นก็ได้นะเออแต่จริงๆมันเล่นคอนเทนต์อื่นได้แหละนะแต่ว่าถ้ามี gauge effect เนี่ยมันจะไปแสดงประสิทธิภาพแบบ เล่นดันอื่นๆเนี่ยมันก็แสดงได้เยอะไงแต่พอมันไป ability เอาไว้ตีกิวเนี่ยมันจะค่อนข้างจำกัดคือประสิทธิภาพสูงสุดมันจะอยู่ที่ตีกิวถ้าไปเล่นคอนเทนต์อื่นถามว่าตีไหวไหมพอไหวแค่ damage มันเยอะเท่ากับการตีกิวนะครับก็เป็นตัว top ในการช่วยตีกิวอารันคาระยะไกลสำหรับเจ้าโรเบิร์ตนะครับ แล้วก็คนสุดท้ายนะครับกับบัสบีนะหลายคนชอบถามว่าบัสบีอุโนฮานาฟ้าใครเก่งกว่ากันต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าเกิดเป็นในเรื่องตีกิวบัสบีดีกว่าเพราะว่าตัวนี้ออกแบบเอาไว้ช่วยตีกิวยมทูตระยะประชิดนะครับดูดีกว่าอุโนฮานะสีฟ้านะเทียบกันแล้วอุโนฮานะเนี่ยมันห้าทับห้าเนี่ยผมว่าบัสบีสองทับห้าน่าจะใกล้เคียงกันนะใกล้เคียงกับอุโนฮานะห้าทับห้าเลยนะครับไม่รู้ว่าบัสบีสองทับห้าดูดีกว่าอุโนฮานะห้าทับห้าหรือว่าอุโนฮานะห้าทับห้าดูดีกว่าบัสบีสองทับห้านะแต่ผมใช้คำว่าใกล้เคียงกันแล้วกันนะจากความรู้สึกนะครับเจ้าบัสบีเนี่ยมันที่มันเก่งกว่าอุโนฮานะในการตีกิวมันก็แน่นอนอ่ะเป็นตัวละครออกแบบมาตีกิวคุณนะครับเบิ้ลฮิตถึงสามเลยในการตีกิวนะ ability support ในการตีกิวเยอะแล้วมีความแรงต่างๆด้วยตีติดไฟลูก damage ก็แรงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ boost เอช พี แปดสิบ นะ ability ตีกิวต่างๆมีทั้งลดค่าป้องกงป้องกันทำให้ศัตรูที่เป็นเผ่ายมทูตติดสถานะผิดปกติง่ายด้วยนะแต่ถ้าเกิดจะเป็นในเรื่องของการลงดัน Limit Breaker Quest ผมมองว่าถ้าเกิดโบนัสเท่าๆกันนะอุโนฮานะจะดูดีกว่าในการตี Limit Breaker Quest นะครับเพราะว่าอุโนฮานะเนี่ยเขามี Rampage เนาะมันเป็น ability ที่เก่งมากๆในการกำจัดศัตรูยิ่ง Limit Breaker Quest Monster มันเยอะนะครับคุณก็เก่งกว่าอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดปัญหาเรื่องตีกิวบัสบีแต่ถ้าอุโนฮานะคุณผ่านอยู่แล้วอยากประหยัดเพชรไม่ต้องเปิดก็ได้บัสบีนะครับคืออุโนฮานะมันก็พาผ่านได้อยู่แล้วนะครับสรุปภาพรวมตู้กาชาครั้งนี้นะครับตามที่บอกตู้นี้เนี่ย ภาพรวมตัวละครดูดีนะผู้เล่นใหม่ที่ขาดตัวละครเยอะๆผมค่อนข้างที่จะแนะนำเลยนะครับเช่นคุณไม่ค่อยได้มีตัวละครระดับ top คุณอาจจะพลาดนิมายะอาจจะพลาดฮิราโกะนะหรือคุณไม่มีอิจิโกะสีแดงที่ killer Hollow เก่งๆที่เป็นร่างมุกินสึเนี่ยใช้เจ้ายูบัตเนี่ยมันตอบโจทย์ถึงสองเผ่าด้วยกันนะครับอันนี้ไม่ใช่แค่ตีกิวนะ Limit Breaker Quest ก็ไปเล่นได้นะครับตัวอื่นๆก็ตามที่บอกนะครับยังคงพอมีความเก่งเอาไปใช้งานได้ไอซงไอเซนไปเล่นคู่กับโรเบิร์ตก็ได้โรเบิร์ตตีกงตีกิวเก่งไอเจ้าบัสบีตีกิวเก่งนะครับหรือถ้าคุณอยากประหยัดเพชรคุณมองว่าคุณผ่านอยู่แล้วคอนเทนต์ตีกิวยมทูตคอนเทนต์ตีกิวอดันคานะคุณมีตัวละครที่ใช้งานแล้วผ่านอยู่แล้วไม่ซีเรียสเรื่องเวลาก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับแต่ตู้นี้ผู้เล่นใหม่ผมค่อนข้างแนะนำเลยยิ่งตัวละครขาดๆเนี่ยแนะนำจริงๆนะครับน่าสนใจเหมือนกันนะน่าสนใจพอๆกับไอ้ตู้ล่มอะครับล่มกระดาษไอ้ตู้นั้นก็น่าสนใจเช่นกันนะให้เพื่อนๆไปลองดูข้อมูลแล้วกันว่าตัวละครในตู้ล่มกระดาษกับตัวละครในตู้นี้ตัวไหนมันจำเป็นกับ ไอ ดี ของเพื่อนๆมากกว่ากันนะครับเพราะถ้าเกิดให้ผมแนะนำเนี่ยผมมองว่ามันดูดีทั้งคู่ทั้งสองตู้แต่แตกต่างกันแค่เนื้อในตัวละครว่าตัวละครพวกนั้นเนี่ยมันตอบโจทย์กับ ไอ ดี ใครมากกว่ากันเพราะ killer การใช้งานมันแตกต่างกันนะครับก็แนะนำใครที่ยังสองจิตสองใจไปดูคลิปแนะนำพวกตู้ล่มกระดาษก็ได้นะผมมีทำแนะนำเอาไว้อยู่นะครับ หรือจะไปดูเป็นรีวิวตัวละครเลยก็ได้นะอันนั้นทำรีวิวมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วด้วยเนาะโอเคประมาณนี้แล้วแล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับใครที่จะเปิดก็ขอให้โชคดีแล้วกันส่วนตัวผมเนี่ยผมอาจจะหยอด หนึ่งถึงสอง step อยากได้บัสบีมาช่วยตีกิวเหมือนกันนะครับจริงๆคือผมผ่านอยู่แล้วด้วยในการตีกิวยมทูตระยะประชิดแต่ อยากให้มันมีความอัปเกรดมากขึ้นกว่านี้นะไปช่วยลูกกิวหน่อยถ้าเกิดได้มาจะดีมากเลยแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร <laughs> ก่อนจากกันก็ฝากกันไปด้วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะ support ช่องผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงเดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปเนี่ยก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ